เป็นไงบ้างครับชอบไหมชอบต้องถามว่าชอบไหมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณที่รอกันมาเกือบหกปีนะครับ แล้วก็กลับมาก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟเต็มที่ครับ
ด้วยความอัดอั้นไหมคะมันเลยจัดหนักขนาดนี้เลย
ก็จัดหนักประมาณนึงนะดุเด็ดเผ็ดมันครบเลยรับประกันได้นะครับ แต่ว่าร้อนแรงเนี่ยอยากให้เปิดใจอ่ะเพราะว่าเรารู้สึกว่าโดยโดยโดยแบบ อุณหภูมิของโลกเราของประเทศเราอ่ะมันต้องการความเยียวยาเออมันรุ่มร้อนโลกเดือดโลกเดือดเราต้องการความเยียวยาประมาณหนึ่งเพราะนั้นเราก็จะสู้กันด้วย
พลังงานบวกเชิงลบ
พลังงาน <laughs> พูดเองนะคะมาเดินให้เด็กมันดูใช่ไหมคะพลังงานบวกเชิงลบนิดนึงนะคะแต่ว่าครบแล้วก็ มันขึ้นเรื่อยๆเสียดายว่ามีน้อยไปหน่อย แปดตอนแปดตอนเท่านั้นเองใช่ก็ถ้าอยากมีมากกว่านี้ก็เรียกร้องกันเข้ามานะคะ
mentor แต่ละคนค่ะคัดสรรกันมายังไงบ้างแต่ละคนในดีกรีทั้งนั้น แล้วก็เห็นอะไรในตัวพวกเขาว่าเขาจะมาฟาดฟันกันได้
ทุกคนสวยงามอย่างสง่างามนะครับมีนิยามความเป็นความงามของตนเองเป็นเป็นตัวเองที่ชัดเจนมาในวงการชัดเจนมากนะครับแต่ประเด็นคือคราวนี้จะกลับมาทวงบัลลังก์ได้หรือเปล่า คราวนี้คุณแอนโทเนียตั้งแต่อยู่กันมาตั้งซีซั่นหนึ่งกลับมา mentor เป็นยังไงบ้างต้องติดตามดูและผู้ที่เราจีบทุกซีซั่นมาเป็นเวลา แปดถึงเก้า ปีแล้วสุดท้ายแล้วมายืนตรงนี้แล้วก็เรารู้สึกว่าซีซั่นนี้เราอยากให้เปิดใจแล้วดูแบบอย่างมีความสุขครับครับ
จริงๆมันเครียดนะคะเพราะหลายคนก็ลุ้นมากเลยว่าใครจะมาเป็น
ไม่เป็นไรห้ามเครียดห้ามเครียดห้ามเครียดเลยขอเครียดคนเดียวเอาไม่เนี่ยเลยตอนนี้สิ่งที่เครียดและท้าทายที่สุดนะคือการปลุกทุกคนให้ตื่นแล้วก็ทีมงานที่แบบหลับไหลกันอยู่อุตสาหกรรม Fashion อุตสาหกรรมบันเทิงอะไรเงี้ยในช่วงสภาพ สถานการณ์แบบนี้นะเราคิดว่าถ้าเราทำอะไรดีๆสนุกๆนะทุกคนจะลุกขึ้นมาและมีความสุขกันครับ
เมื่อเช้านี้โป๊ะหรือยังไงคะ
ฮะ
ที่ลงไปแล้วค่ะ
อะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ
อะไรเหรอคะไม่รู้เรื่องไม่มีเรื่องบังเอิญ
ไม่รู้อะ ไรอะไรแก้แก้วมังกรเหรอ
แก้วมังกรเม็ดเยอะ
ก็คือเลี้ยงกระแส
ก็เป็นปีนะเป็นปีขอบคุณขอบคุณจริงๆนะครับตั้งแต่กุมภาแล้วเราคุยกันตั้งแต่กุมภานะกุมภาเนี่ยจะปิดปีที่แล้วมาก็จนนี้ก็ หลายเดือนแล้วยังไม่ออกอากาศสักทีนะฮะแล้วก็สื่อมันเก่งมากขอบอกนะสื่อก็สื่อมันเก่งมากก็ค่อยๆ confirm ทีละคนปีนี้เราก็ ค่อยๆบอกแต่ว่าก็ยังมี Master Mentor อีกนะ เออ
นี่คือเซอร์ไพรส์ในเซอร์ไพรส์อีกทีหนึ่ง
เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะบอกว่าเม็ดเยอะอีก
นานไหมคะสำหรับพี่แอน ที่ได้มา
เออก็นาน <laughs> นานทุกคน <laughs> นี่ก็สิบอันนี้ก็หลายปีแล้วก็ก็นานค่ะนาน
อย่างกับ
ค่ะ ไปถามพี่แอนดีกว่าพี่แอนดีกว่าเพราะว่าเราคิดว่านะในส่วนตัวคุณเต้นะคิดว่าพี่แอนรักและเคารพกันและทำทำด้วยใจมากกว่าแต่ว่าอย่างหนึ่งคือว่า เอ่อ ไม่ได้กวนเยอะเพราะว่ารู้ว่า พี่แอนเป็นคนที่อยากให้ตัดสินด้วยงานก่อน ที่เราจะมาเจอกันเพราะฉะนั้นตอนหนึ่งก็เจอแล้วตอนหนึ่งได้เจอพี่แอนแน่ๆแล้วเพราะฉะนั้นเข้าไปดูในเนื้อหาในงานเลยดีกว่าว่าพี่แอนทำอะไร แล้วมาทำอะไรบ้าง
มาที่ mentor บ้างค่ะ ต้องเป็น mentor
ค่ะ
อืม
รุ่นพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs>
ตัดสินใจยังไงมากลับมาคะ
โอ้ก็จริงๆตอนได้คุยกับพี่เต้ค่ะเราก็ คิดหนักเหมือนกันค่ะเพราะว่าการที่เรามาเป็น mentor เราก็ต้องให้เต็มที่อ่ะ แน่นอนแบบทุกคนที่อยู่ในทีมเราเขาก็หวังว่าเขาจะเป็น the face ของ Thailand แล้วเราจะปั้นเราจะมีเวลาเราจะเอาความรู้ทั้งหมดการเรียนจากรอบที่แล้วเราจะมาใช้แล้วเราจะแบบทุ่มเทให้กับน้องๆได้ไหม
ชนะมานะคราวที่แล้วชนะมานะ
ใช่ค่ะเราชนะมาด้วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องครองแชมป์ไว้ค่ะเรามาแล้วเรามาแพ้มันก็ไม่ได้สิคะ
เออ เออ
อืม ความรักอะค่ะ
ว้า
เรา
ย
เรา
เลย
โอ้ยมาตอนนี้ค่ะเราเป็นจุดเริ่มต้นนะคะ
แต่ว่ายังไง
เขาเขาเคยบอกว่า
คือเรา
sometimes love is not enough.
อ่า
but it's enough for me ค่ะ
อ่า
อ่ะแอนโทเนียค่ะ เราก็คือตั้งแต่ซีซั่นแรกเลยนะ
จากผู้เข้าแข่งขัน
ใช่ค่ะแอน มาตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ ที่ได้มาเป็น mentor ในซีซั่นนี้ แล้วก็หลายคนก็อ่านคอมเมนต์บ้างแหละ ว่าทำได้หรือเปล่า แต่ว่าแอนเชื่อว่าทำได้แน่นอนค่ะ แอนก็มี skill เหมือนพี่ๆใน mentor อีกสองคนที่อาจจะช็อกคนอื่นก็ได้ แล้วก็มั่นใจว่า decision ของพี่เต้จะเป็น decision ที่ทำให้ทุกคนเซอร์ไพรส์มาก ๆ ใน comeback ของซีซั่นนี้ค่ะ
เมื่อกี้มาริยาสู้ด้วยความรักเราจะสู้ด้วยอะไรคะ
สุดยอด
ความแค้น
แอนไม่ได้แค้นค่ะแอนไม่ได้แค้นแอนไม่ได้เอาอารมณ์จากจากตอนที่แอนโดนคัดออกมา บอกไว้แล้วนะคะว่าแอนโทเนียรู้ค่ะว่าแอนโทเนียไม่ได้ชนะซีซั่นแรกแต่ว่าแอนโทเนียอาจจะเป็นผู้ชนะของซีซั่นหกก็ได้
เออ นะเออ
เอาล่ะ เอาล่ะ
เอาล่ะ
เอาล่ะ
mentor แพนเค้กคะ
เอาล่ะ พอดีว่าเป็นรุ่นน้องค่ะ ต้องฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
มาทางนี้ค่ะคุณเชิญค่ะ
ยินดีอย่างยิ่งเลยค่ะ
ฝากเอ่อฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
<laughs>
ต้องก็ขอบคุณพี่เต้ค่ะที่ที่ให้โอกาสแล้วก็นึกถึงเสมอในทุกปี แล้วก็ในปีนี้ก็อย่างที่เราเคยคุยกันว่าเมื่อถึงเวลาแล้วก็ทุกอย่างลงตัวก็เลยมีโอกาสได้มาทำจริง ๆ ในรายการจริง ๆ แล้วเครียดนะพี่เต้
เครียดเหรอ
จริง ๆ พวกเราเครียดนะ ใช่ <laughs> จริง ๆ มีอะไรใหม่
ทำไมอ่ะ
ๆจริง ๆ มีอะไรใหม่ ๆ ที่เราจะได้แบบได้เรียนรู้เยอะมากในนี้เช่นกันค่ะ ขอบคุณพี่เต้ค่ะ
เออค่ะพี่เดก็
แต่เมื่อกี้เห็น inner แล้วก็ไม่ธรรมดาเลยนะ
ฮะ สู้ตายนะชี
ก็ดูรุ่นพี่ทั้งสองสิคะเขาก็ไม่ธรรมดา
เราสู้ด้วยอะไรคะ
เขาบอกเรารุ่นพี่นะ
ของของหนูหนูไม่ได้เรียกรุ่นพี่แล้วนะคะหนู
เราสู้ด้วยอะไรคะ โอ๊ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เมคอัพเลยเหรอ
ขวัญอยากเห็นพี่
เห็นแอนไหม ด้วยประสบการณ์ค่ะ ถึงน้องๆจะบอกว่าเนี่ยแบบโอ๊ยจะคนละรุ่นเดียวกันหรือว่าจะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าพี่ว่าประสบการณ์คือสิ่งที่ The Face ต้องการ
ง่า
เราเราเม็ดเยอะเหมือนวี
มาเดินให้เด็กมันเดินนะคะ
ที อาร์ เปิดตัวหรือเปล่าคะ
เยอะมากค่ะ <laughs> ก่อนจากนี้เราก็ลุ้นลุ้นตัวเองเหมือนกันว่าเอ๊ะจะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็คิดว่าชอบในคอนเซปต์ของพี่เต้ว่าอยากให้ทุกคนแบบเหมือนกับได้เห็น value ของตัวเอง คือสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนที่มาคืออยากให้เห็นคุณค่าในตัวเองและทำมันออกมา ไม่ว่าจะเป็นน้องๆ แอล จี บี ที หรือว่าจะเป็นน้องผู้หญิงเลย เราก็อยากให้ทุกคนได้มั่นใจในความเป็นตัวเอง สวยไม่สวยสูงไม่สูง หรือว่าจะทำอะไรมาหลากหลาย แต่เราอยากให้คุณได้ shining ออกมาใน The Face ซึ่งนี่คือสิ่งที่เราจะได้เห็นกันในรายการค่ะ
มาตรฐานผู้เข้า
ทำไมน้ำแก้วทำไมน้ำแก้วมังกร
ต้องถามพี่เต้เลยค่ะ <laughs> ต้องถามพี่เต้ค่ะ
ตอนนี้เป็นราชินี Queen of Queen of
ค่ะ
Queen of Myth
Dragon Fruit เหรอ
Dragon Fruit
Queen of Dragon
เม็ดเยอะ
Dragon ใช่ไหม House of
คือว่าไม่บอกสักที
The Dragon
Dragon
House of Dragon เหรอ
Queen Dragon Queen
เออเออเห็นไหมเออ
นี่ เลยจัดเมื่อกี้เป็นเหมือนนักรบ เป็นแบบเป็น Dragon ออกมาเลย
ถูกเป็นเทพเจ้ากรีก
ไป
นี่ไง
เทพเจ้าพร้อมพร้อมเด็ดปีกอีกอีกคนหนึ่ง
นี่ไม่ใช่เด็ดค่ะ หักค่ะ
Game on แล้วนะคะ
เขาบอก game on ค่ะน่ากลัวมาก
Game on Game on
มาตรฐานผู้เข้าแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะ จากสองพันห้าร้อย
โอ้โห
ที่คัดมาเหลือเท่าไหร่คะ
อืม
มาตรฐานนี่คือแบบปีนี้นี่มหัศจรรย์มากๆนะครับขอบคุณจริงๆเพราะว่าเขาบอกว่า เขาโตมากับรายการนี้ว่ะ
โอ๊ย
<laughs> ซึ่งแปลว่าเราแก่ขนาดไหนไม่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 แปลว่าแปลว่ารักเราจริงๆแล้วรอเรามาแบบห้าหกปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับจากแบบแปดขวบตอนนี้เป็นสิบสองขวบเขาเขาเข้ารายการได้แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็รับ
อืม
เข้าเนาะสิบ
สิบสาม
สาม
สาม
ถึง
ขึ้น
ไปถึงสามสิบอะไรเงี้ยก็ไม่แน่ในอนาคตอาจจะมี
อืม
The Face Junior The Face Men อะไรอย่างงี้อีกก็ได้นะแต่ว่าตอนนี้พอใจกับผู้เข้าแข่งขันมากเพราะว่าผู้แข่งขันนี่คือรักรายการเราจริงๆติดตามเรารายการเราจริงๆแล้วก็รู้จัก
อืมน่าสนใจ
mentor ทุกคนแล้วก็พร้อมที่จะมาสู้จริงๆให้พลังบวกเราเยอะมากๆครับ
อืม อืม
ขิงทีมของเราหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทีมของ mentor แต่ละคน
ต้องรอติดตาม episode แรก
ใช่ค่ะ
spoil นิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ Why the ไม่หลับค่ะแน่นอน
แปลว่าอะไรอ่ะ
ก็
ใครหลับใครหลับ
it's gonna not me
เรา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 ไม่หลับค่ะเราไม่หลับ
เกือบเราจะกลับมาได้
ไม่หลับ <laughs> ต้องติดตามดูค่ะ ถ้าบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เข้าไปดู
จุดติดแล้วไฟจุดติดแล้วรับประกัน
มีมเป็นล้านอีกเหมือนเดิมไหมคะ เพราะว่ารายการนี้มีมเยอะมาก
ฮะ ล้างเครื่องเราไว้เลยครับนะ
เออ
ล้างเครื่องเราไปได้เลยพวกเราก็พร้อมเสิร์ฟนะฮะพร้อมเสิร์ฟทุกที่
เออเพราะหลายคนก็จะต้องคาดหวัง
ใครที่ชอบดราม่ารับประกันว่าดราม่าเยอะอยู่
โอ้ยแต่เรื่องดีๆก็เยอะค่ะ
ขอเน้นเรื่องดีนะคะขอเน้นเรื่องดีค่ะ
เรื่องเรื่องดีๆเพราะนั้นคือสามคนบอกว่า
ที่ ที่ที่เขาจะที่เขาพยายามจะบอกนี่คือว่าเราเตรียมเตรียมใจไว้แล้วใช่ไหม
เตรียม
เตรียมใจไว้แล้วที่ที่ต้องรับกับดราม่าต่างๆก็ก็โอเคก็ได้ได้รับมาเรื่อยๆครับขอบคุณมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณมากอ่าน
ชินแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทุกคอมเมนต์ครับอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็อะไรที่เอาไปปรับปรุงได้ไปปรับปรุงครับ
ใช่
แคมเปญ masterclass แต่ละอย่างนี่คือจัดเต็มไหมคะ
ถามดีกว่าถามเลย
อยากดูค่ะหนูไหมคะเนย
อะไร
อยากดูแผลไหมคะ
เขามีเนี่ย
อยากดูแผลไหมคะ
เขามีห้อยโหนโจรทะยานใต้นงใต้น้ำ
โอ้ยเยอะมากค่ะ เยอะมากมีอะไรที่คาดไม่ถึง
สัตว์เอกเอฟเฟกต์สลิงครบ
มีอะไรที่คาดไม่ถึง
มีอะไรที่ใช่ที่แตกต่างจากซีซั่นอื่นๆ แล้วก็
อืม
มันจะมีความ test ความอดทน แล้วก็ความกล้าหาญของแต่ละคนด้วย
ค่ะ
ความกล้าหาญด้วยเหรอ
ค่ะ
อืม
แน่นอน
อืม อันเนี้ยจะให้เห็นความเป็น beauty standard ที่หลากหลาย แต่อยู่ร่วมกันได้ในที่เดียวกันใช่ไหมครับเรามี
อืมใช่ค่ะ
beauty standard ที่หลากหลายอยู่แล้วก็อยู่ร่วมกันได้
อือฮึ
และที่สำคัญการเป็นผู้ชนะเนี่ย มีนิยามของความงามว่ายังไง ในแต่ละสามคนไม่เหมือนกัน
อืม
และสุดท้ายแล้วเขาต้องเป็นผู้นำที่เป็นแบบไหนที่จะเป็นตัวอย่างให้กับประเทศนี้ อันนี้สำคัญ
อื
นะรอไปดู Final Walk นี่พูดถึง
ม
Final Walk เลยทีเดียว
นี่เราไปถึงขั้น เราไปถึงขั้นนั้นเลยนะ
เออ Final Walk วันที่หกเดือนเก้านะครับ แน่นอน
ยังไม่หมดทุนใช่ไหมคะคุณเต้เพราะว่าทำมาแบบหลายซีซั่นหลาย cycle แล้ว
ไม่หมด รับประกันว่าไม่หมด แต่ตอนนี้คือพยายามจะนะต้องจุดไฟให้ติดนิดนึงก็ต้องขอโทษน้องๆทุกๆคนว่าบางทีพี่เต้อาจจะเล่นหลายบทนิดนึง
อ่า
ก็ดูเพี้ยนๆนะบางคนก็บางวันก็มาถึงว่าเป็นคนดี บางวันก็เป็นคนบ้าอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องขอโทษไปก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เต้ครับตอนนี้ทีมงานบอกว่าตอนนี้ต้องเก็บโทรศัพท์เต้เพราะว่ามันหลุดบ่อยเหลือ
พร้อมค่ะ
มันรั่วใช่ไหม
เกิน ใช่เมื่อเช้าเนี่ย
ไม่แน่ใจว่าอะไรไปกด
เออมันตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ
เนอ อ่า
มันโป๊ะหรือไม่โป๊ะคะ
มันโป๊ะหรือไม่โป๊ะ
จำไม่ค่อยได้
สลึม
เออ
ฮะ
สลืออยู่นิดนึง
สลือสลือตื่นมานึกว่าเอ๊ะวันนี้วันที่เท่า
อืม
มันมีเซอร์ไพรส์กว่าเป็นพี่แอนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ไหร่นะ แล้วจะมีอีกเรื่อยๆจะมีอีกเรื่อยๆแล้วจะมีอีกเรื่อยๆความเป็น
<laughs>
The Face อยู่คาดเดาไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
ถูกค่ะ
อือฮึอือฮึ
คาดเดาไม่ได้อยู่แล้วสู้ตายสู้ตายไข่หมี่
ค่ะ
ฝากไหมคะมีนะมีใครมี
<laughs>
ค่ะก็คือว่าเต็มที่แน่นอน
อ้าวพี่เต้พูดเยอะแล้วมาริยา
ค่ะ
ฝากรายการหน่อยค่ะ
ฝาก
ก็
อ่ะ เป็นตัวแทนค่ะ
ฝากทีมของตัวเองค่ะ
ได้ค่ะทีมของตัวเองนะคะเอิมก็เมื่อกี้นี้ก็บอกให้ให้จับตามองนะคะถ้าถ้าจับตา
จับได้
จับตามองแล้วก็
มองแต่ถ้าไม่เห็นก็แหกตาเลยค่ะเดี๋ยวค่ะ
<laughs> อย่างนี้เหรอคะ
ก็ฝาก หาเลยค่ะเอิมก็อยากจะ
ระวังตกตานะคะ
<laughs> ก็อยากอยากให้ให้ฝากเชียร์ทีมเมียด้วยค่ะเพราะว่าน้องๆทุกคนเขาเต็มที่จริงๆเขามากับสุดหัวใจของเขาอะค่ะก็เลยอยากจะให้ทุกคนส่งกำลังใจให้แล้วก็เราก็จะอยู่เบื้องหลังเขาพยายามเป็นลมให้เขาค่ะไม่ใช่เป็นลมนะแต่ว่าเป็นลมให้เขา
อืม อ
ลมใต้ปีกืค่ะ
ม
อ้าวแอนแอนโทเนีย
ค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามซีซั่นใหม่ของ
เดี๋ยวคุณได้มีอยู่เรื่องนี้บ้าง
The Face Thailand นะคะ แล้วก็เชียร์น้องๆทุกทีมเลยนะคะ แต่โดยเฉพาะทีมแอนโทเนียนะคะ
<laughs>
แล้วเออ พูดเล่นค่ะฝากเชียร์ทุกคนค่ะ เพราะว่าน้องๆซีซั่นนี้คือแข็งแรงแล้วก็เป็น fighter หมดเลย มีความแตกต่างกันในในรูปแบบของตัวเอง แล้วก็มีดราม่าเรื่อยๆค่ะ ก็ฝากเชียร์ฝากส่งกำลังใจแล้วก็ positive comment ด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรที่ ที่ไม่ชอบก็เก็บไว้ให้ตัวเองก่อนค่ะ
โอ๊ยรู้สึกเจ็บจังเลย
ไม่ต้องพิมพ์เลยค่ะ อะไรนะคะ
รู้สึกเจ็บนิดหน่อย
อ๋อแอนโทเนียเดินตั้งแต่ซีซั่นแรกแล้วค่ะ
แอนเตรียมสร้างมีมอะไรอีกเยอะไหมคะ
เรา เขาก็จะเรียกแอนโทเนีย meme queen ตลอดเวลาค่ะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยค่ะ แต่ว่าก็ใช่มีอะไรไม่ดีก็เก็บไว้ก่อน
If you don't know how to play the game, I'll teach you how to play the game.
Exactly.
Exactly.
ได้ค่ะก็
Finally.
ฝากทีมแพนเค้กด้วยค่ะ มาใหม่อาจจะมาช้าแต่มานะคะ แล้วก็มาเพื่อชนะด้วย
Yeah.
เดี๋ยวต้องรอติดตามว่าจะเป็นยังไงบ้างค่ะ อุ๊บ
เออ
เฮ้ยอย่าบอกเขาอย่าบอกเขาอย่าบอกเขา
ไม่ให้บอกเหรอ อ๋อโอเค อะไรก็เกิดขึ้นได้ใน The Face จริงๆ
ก็มาเดินให้มาดูนะคะ
ก็มาเดินให้น้องๆเขาดูอะค่ะว่าเป็นยังไง
เออ
เออ
ดูค่ะดูค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใน The Face ค่ะ
โอเค อยากสัมภาษณ์แต่ละคนไหมคะ
ได้ครับเอาใครก่อนดี
นะ เต้โอเคแล้วเนาะ
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปรวมกันถ่ายรูปรวมกัน
ได้ไหม
อ่ะกล้องนี้นะครับมีความสุขครับมีความสุขยิ้มยิ้มอ่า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 ละเริงละเริงละเริงเอออ่าดูรักกันครับอ่าเดือนเก้าไม่รักกันแล้วอ่ะเดือนนี้รักกันก่อน
แป๊บนึงนะถ่ายอยู่ไหมครับผมจะวางไว้นี้ ได้เลย ได้ไหมบังไหมครับข้างหลัง
กล้องพี่ตีทางนู้นเลยค่ะพี่
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ขอถอยหลัง
โลโก้